มันเป็นจั่งซี้ ไอ้ที่เขาให้เฮาน่ะ พี่น้องเขาให้น่ะ เขาให้อยู่แล้วเขาให้โอนเข้าบัญชีน่ะ เออ ที่ให้แบบ support ประจำอยู่แล้วไม่ได้ขาดตกบกพร่องเขาให้อยู่แล้ว อันเนี้ยยายบลก็เว้าอยู่ว่า เออเราก็ส่งเสียเราก็รับผิดชอบดี เออเว้าเรื่องว่าเนาะบาดนี้ อันที่มาให้เวลาเฮ็ดหยังเราให้เวลาเฮ็ดหยังเราให้ให้นิดให้น้อยให้เทื่อละสองพันสามพันสี่พันห้าพันเนี่ยให้เฮ็ดหยังซั่นเด้ยายบลว่าให้เฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดหยังซอยเราก็ให้เฮาคือยังเฮาเป็น คือเฮาเป็นคนรับจ้างความความคิดของยายบลน่ะนะไอ้ที่เขาให้เป็นก้อนน่ะก็ให้อยู่แล้วบางคนก็ยกประเด็นมาว่า ให้ยายทำไมจะไม่ให้ผัวข่อยซื้อรถซื้อบ้านให้อันเรื่องเรื่องรถเรื่องบ้านมาคนละประเด็นกับไอ้ตรงนี้ อืม คนละประเด็นกันกับตรงนี้ อันที่ให้หลายๆให้ใหญ่ๆน่ะพ่อใหญ่เราก็ให้ยายบลอยู่ เออเราก็ให้ก็คือโอนเข้าบัญชีให้แต่ละเดือนแต่ละวีคเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะใกล้สิหกโมงหกโมงสิบนาทีนะคะพ่อใหญ่แล้วก็จะต้องออกจากจากบ้านนะคะ อันนี้ยายบลออกมาหน้าระเบียงนะคะมื้อนี้ออกมาสูดอากาศ พี่น้องเอ้ยช่วงเช้าๆแบบนี้เนาะเออเขาก็จะมีบรรยากาศที่เบิ่งดูหน้าสนามนี่เนาะทุกคนอาจจะไม่เห็นทุกคนบ่เห็นอันคือยายบลเนาะแต่ว่ายายบลนี่คือแบบเดี๋ยวลงไปนี่ ยอดหญ้าใบหญ้ามันจะมีตั้งแต่น้ำหมอกเลยพี่น้องน้ำหมอกแบบขาวคือแม่คะนิ้งนะแม่เรามานี่พูนภูเขาทางยายบลไปเก็บเห็ดพี่น้อง ควันหมอกกำลังจะขึ้นนะปกติแล้วนะมันจะต้องมีแต่เช้ามันบ่แต่อันนี้นี่ช่วงหาตีห้าหกโมงเจ็ดโมงเช้านี่มันสิขาวมาทั่วเลยเด้แต่ตอนนี้กำลังไอกำลังจะขึ้นนะคะไอน้ำหมอกน้ำค้างกำลังจะขึ้นนะพี่น้องเห็นบ่ไอน้ำหมอกน้ำค้างกำลังจะขึ้น อืมอันนั้นเป็นรถที่วิ่งอยู่ถนนใหญ่นะคะ แต่ตรงนี้เป็นถนนเล็กนี่ข้างบ้านที่บนนี่เป็นถนนหน้าบ้านนะพี่น้องสังเกตเบิ่งดูนั่นไอ้ที่ขาวๆนะคะ เป็นขาวๆนะเป็นละอองของน้ำหมอกนะคะ เป็นหยดน้ำหมอกน้ำค้าง พี่น้องเป็นหยดน้ำหมอกน้ำค้าง อันนั้นก็เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรขี่ฝ่าเลยเนาะเออละอองฟ้าละอองอะไรนะแม่ปกคลุมภูเขานะแม่พี่น้องกำลังสิ กำลังสิปกคลุมมาพี่ละกำลังเย็นเย็นละเยือกละเยือกละเยือกมาแล้วนะคะทุกคนกำลังเขาโลกโลกมาปกคลุมไอ้ทุ่งดอกทานตะวันนี่แหละอืมเอ้ยทุ่งดอกทานตะวันว่าทุ่งดอกอ่า ฟันสิงโตนี่แหละพี่น้องนี่เห็นบ่ มันก็จะประมาณนี้เลยมื้อนี้ยายบนนอนบ่หลับนะคะพอไงเรา เอากาแฟขึ้นมาให้แล้วก็เลย อ่าอัปโหลดคลิปอัปโหลดคลิปแล้วก็เลยเอ็น อ่า เฮ็ดคลิปแล้วก็เลยมาถ่าย บรรยากาศให้กับทุกคนได้ได้ได้ดูได้หยังจังซี่นะพี่น้องอันมันเป็นบรรยากาศของบ้านยายบลเนาะบ้านพ่อใหญ่ ดอกไม้ของเฮาก็ยังได้ชื่นชมอยู่นะคะทุกคนก็ยังได้ชื่นชมอยู่เหมือนเดิม อ่าดอกตัวเหลืองๆนี่นะคะก็กำลังจะเบ่งบานแหละพี่น้องแต่ว่ามัน ต้นมันสูงเนาะมันก็เลยแบบ รับน้ำหนักดอกไม่ไหวมันก็เอ็นลงไปข้างล่างนะคะ เอ็นลงไปข้างล่างดอกอันนี้ก็เอ็นลงไปข้างล่าง เสียงน้ำตกเสียงน้ำไหลนะคะคลองน้ำไหลอยู่ด้านหลังก็ยังได้ยินอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน เออแห้งได้ยินแห้งนะตอนนี้ฝนเพราะว่าฝนมันตกไง ฝนมันตกเรา น้ำซึมจากจากภูเขานะคะก็จะซึมลงข้างล่าง ซึมลงข้างล่างมันก็ไหลลงมานี่ ไหลลงมาในคลองนะคะทุกคน ดอกไม้ก็ยังได้ชื่นชมอยู่นะคะหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วเขาก็ยังเบ่งบานให้เราได้ได้ชม เยบนกะ เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเห็นประมาณนี้แหละทุกมือนะคะพี่น้องทุกมือเลยเออถ้าเยบนตื่นแต่เช้าก็จะเห็นน้ำหมอกน้ำค้าง ปกคลุมไป นะคะ อืม สวยงามนะคะทุกคน สวยงามมาก อากาศเย็นผู้ใดมักความเย็นนี่พอดีเลยเด้ทุกคน ผู้ใดมักความเย็นนี่พอดีแต่ยายบนไม่เอายายบนคือแบบนิดนิดหน่อยแป๊บเดียวอ่ะได้แต่ว่าจะให้มาอยู่โดนๆเลยบ่ได้นะคะทุกคนบ่ได้มันหนาวเย็นเข้ากระดูกหรอสักงักงักงักโลด เอาเดี๋ยวอยู่บนเขาข้างในก่อนนะคะกินกาแฟก่อนเด้อ อย่างเข้ามาด้านนี้ก็จะประมาณนี้ด้านด้านด้านนี้อีกห้องหนึ่งนะคะห้องที่ ห้องที่จัดให้เพื่อนสายพินมานอนนั่นแหละพี่น้องนี่ห้องนี่นี่หน้าต่างเขาก็จะดึงม่านขึ้น ก็จะเห็นรถพ่อใหญ่รถพ่อใหญ่เราจะมาจอดไว้ด้านหลังพี่นะคะทุกคน จอดไว้ด้านทางกินเฮาพักทางโลงฟืนโลงหยังเล่าทางพี่นะคะเพราะว่า หลังบ้านแล้วก็จะมีอ่าทางเข้าหลอบเลยนะคะเข้าถึงโกดังเก็บรถเก็บหยังเล่านั่นแหละทุกคน อันนี้เป็นรถ รถคันใหม่ที่เราได้มานะคะเป็นรถ รถตู้เขาเอิ้นอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นอ่านิมิบัส นิมิบัสว่าซั่นบ่ big bus นิมิบัสว่าซั่น เขาก็ให้เอามาไว้นี่เลยนะคะรถประจำตำแหน่งของเรา รถประจำตำแหน่งของพ่อใหญ่นะคะ ยามมื้อแลง ส่งนักเรียนเสร็จแล้วก็เอารถมาจอดไว้พอตอนเช้าก็ เอาออกไปจั่งซี้นะพี่น้องก็เอามาไว้เลยจนกว่าจะนู่นล่ะปิดเทอมนะคะปิดเทอมถึงจะ เอากลับไปไว้ที่บริษัท เป็นรถของบริษัทนะคะทุกคน รถประจำตำแหน่งเขาก็ให้เอามาใส่อยู่บ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังด้านหลังทางหลังบ้านนะคะ น้ำหมอกพี่น้องเอ้ยปุ่นเห็นบ่ ภูเขาที่ยายบลไปเก็บเห็ดนะคะ นั่นแหละ ภูเขาที่ยายบลไปเก็บเห็ดมองไปเห็นภูเขาแล้วนะคะตอนนี้หมอกกำลังจะปกคลุมมาเบิดแล้ว หมอกกำลังจะปกคลุมมาเบิดแล้วนะคะทุกคน อันนั้นก็เป็นฟาร์มงัวนะคะเป็นฟาร์มวัวไอ้ที่เลี้ยวเห็นนี่เป็นทุ่ง ดอกฟันสิงโตนะคะแต่ยามมื้อเช้ายังสิมันมันบ่เห็นนะคะทุกคนมันบ่เห็น บ่เห็นเพราะว่าหยัง อืมมันยังบ่บานแล้วก็หมอกมันปกคลุมอยู่มันก็เลยเห็นได้ส่ำนั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวบนนั่งกินกาแฟกันเสียงพ่อใหญ่ อืมอืมเสียงพ่อใหญ่ออกไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวยายบลจะถ่ายให้เบิ่งว่าเราจะ ขับรถออกไป เช้ามาเนาะหน้าที่ของเราก็คือ ตื่นขึ้นมา ก็จะดูแลความเรียบร้อยเอาอาหารไว้ให้ เอาอาหารไว้ให้อ่าแมวเรานะคะส่งกาแฟขึ้นมาให้เมีย ตัวเองก็ อ่าเป็นทำเบรคฟาสต์ตัวเองกินกับเป็นขนมปังปิ้งใส่ ซาลามีเนยซาลามีอีหยังของเรานั่นแหละทุกคน เอออาหารเราง่ายๆที่มีอยู่ในตู้ กินแล้วก็ เตรียมตัวแต่งตัวลงไปหารถหาลาของเราปักกับประมาณนี้แหละงองงแงๆของเราตามนั่นแหละทุกคน เพราะไงกิจวัตรประจำวันของของของแกนะนะตอนเช้าก็จะประมาณนี้ ก็บ่ได้มีหยังหลาย พอไปแล้วสักพัก อืมยายบลก็แปดโมงเก้าโมงยายบลก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็จะไป เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ถ่าเล่าจังซี่นะทุกคน แล้วกลับมาแล้วกินแล้วก็จะลงไปเฮ็ดงานถ้าฝนบ่ตกนะก็จะลงไปดูนั่นล่ะเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังเมื่อวานเพิ่นเฮ็ดบ่อนใส่ฟืนบ่อนใหม่พี่น้อง เฮ็ดนี่แหละอยู่ข้างล่างนี่ข้างล่างบน สังกะสีอีสังเอหยังนี่หลังหลังคานี่ อืมแล้วเราก็จะพาแล้วเราก็จะเอามาไว้นี่ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันการดำรงชีวิตแต่ละวันของ อ่าตานะคะแล้วก็ยายบุญมาอยู่ช่วง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เอ้า ปิดเตียงปิดประตูแล้วเด้พี่น้องแต่ว่ายังไม่ทันเห็นลงไปหารถอยู่ มาจากทุกคนมานี่ อืม แจ้งแล้ว พี่น้องแจ้งแล้ว หันหน้าใส่หน้าต่างด้าน ด้านหน้าระเบียงนี่แจ้งแล้ว แต่ว่าน้ำหมอกน้ำค้างก็ กำลังแบบปกคลุมอึมครึมเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มองออกไปเหมือน ถ้าผู้ใดอันอยู่แถวเมืองเหนือแถวภาคเหนือเนาะหน้าหนาวก็จะ ก็จะบรรยากาศแบบนั่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นภูเขาเป็นเนินเป็นจังสันจังซี่ อืมบรรยากาศเหมือน บรรยากาศและวิวทิวทัศน์เหมือนภาคเหนือช่วงหน้าหนาวประมาณนั้นทุกคน หมู่ว่าในคลิป คลิปที่ยายบล เอามาลงแล้วก็ อ่า ถามความคิดเห็น กับเพื่อนๆ ใน อ่าในช่องเนาะว่า มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรที่ ที่เวลาเฮาเฮาเฮ็ดอีหยัง ซอยเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดอีหยังซอยแฟนเฮาแล้วผัวเฮาแล้ว เราก็ตอบแทนเฮามา ด้วยให้รางวัลด้วยกันเอาเงินมาให้เอาเงินให้เราเนี่ย บ่ได้ให้หลายบ่ได้ให้น้อยแต่ว่าก็ให้เนี่ย เอออันอันอันนี้คือมันเป็นนอกนอกนอกประเด็นในการที่ว่าส่งเสียได้ทุกคน เราก็เลยมีความคิดเห็นมาหลากหลาย อืมยายบลก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนแยกแยะตรงนี้นะคะว่า ที่ยายบลถามเนี่ยประเด็นประเด็นมันอยู่แค่นิดเดียวนะคะว่า อ่าเป็นหยัง ยายยายบลอยากอยากอยากรู้อยากทำความเข้าใจตรงนี้ที่ยายบล ได้มาเว้าอ่ะ เออยายบลได้สู้กับพ่อใหญ่ได้ได้เคลียร์กับพ่อใหญ่ว่าเป็นหยังอยู่คือเฮ็ดจังซี่นะ เออฉันเวลาฉันเฮ็ดอีหยังซอยอยู่แล้วอยู่ก็เอาเงินมาให้ฉันเนี่ย อยู่คิดจังได อยู่เห็นฉันเป็นอ่า เป็นลูกจ้างตีอีหยังเนี่ยเนี่ยที่ยายบลได้เอามาเว้าแม่นบ่ อันนี้ยายบลก็เลยถามเพื่อนๆว่า อ่า แฟนหมู่เจ้าผัวหมู่เจ้าเป็นแบบนี้บ่ แล้วหมู่เจ้าคิดจังได มันก็เลยมี คอมเมนต์มาแบบหลากหลายแล้วก็หลายนะคะ เออมีคนเบิ่งแล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นเขามาหลายแต่ยายบลอยากจะให้หมู่เจ้าแยกแยะประเด็นที่ว่า เราทำงานเขาก็ต้องให้เรา เขาให้หน่อยให้หลายก็เอาโลดยาย เออเขาต้องให้เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วล่ะ เขาให้น่ะดีแล้วถ้าเขาบ่ให้ดีเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด คืออันนี้ยายบลมามาเว้านี่บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเลาบ่ให้พี่น้อง เลาให้อยู่แล้ว เราไปซื้ออันเราไปออกเงินซื้อที่โปะนาโปะหยังให้ยายบลหว่างปีใหม่แล้วก็ให้บ่แม่นน้อยก็จนว่าลุล่วงไปด้วยดีจนยายบลเบิดหนี้เบิดสินมีไร่มีนาเป็นชื่อเป็นของตัวเองนั่นเห็นบ่ เออยายบลก็ ก็มาเว้าอยู่แต่ยายบลบ่ได้เว้าบ่ได้เว้าดุรำไรนะคะเฮ็ดคลิปเทื่อสองเทื่อก็คือแล้วไปเลย เอออันนั้นเราซื้อเราไปซอยซื้อนาซื้อที่ซื้อหยังนั่น อันนั้นเป็นส่วนใหญ่ๆนั่นเราซื้อเราให้แล้วก็โอนเข้าให้เฮาใช้ support เฮาให้เฮาอยู่เฮากินแต่ละเดือนแต่ละหยังน่ะแต่ละเดือนแต่ละ week น่ะเราให้อยู่แล้วแล้วบัดนี้ที่ยายบลมาเว้าประเด็นเล็กๆเนี่ยพี่น้องประเด็นหน่อยๆเนี่ยว่า เวลาเฮาเฮ็ดอีหยังซอยแล้วเอาเงินให้เฮา เอาเงินมาเซอร์ไพรส์เฮาอืม ยัดใส่อั่นถุงใส่มือใส่นมใส่หยังให้เฮาเนี่ย เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าเราสิให้เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเด้เวลาเฮา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วพอใจให้นั่นน่ะ อืม หั่นล่ะบัดนี้ ยายบลก็เลยเอามาเอายายบลก็เลยคิดว่าเอาเป็นหยังคือจั่งให้คือคือกูรับจ้างคือกูคือจั่งกูรับจ้าง คือกูเป็นลูกจ้าง นั่นล่ะก็เลยได้ก็เลยได้เป็นประเด็นโสกันเคลียร์กันกับเราหมู่บ้านแต่เราก็แต่ยายบลกับกับเราก็เว้าแบบให้เราเข้าใจแล้วเรา อยู่บ่ต้องอยู่บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ ฉันซอยฉันเฮ็ดเพราะว่า อยู่กับฉันอยู่นำกันเฮาฮักกันมีหยังเฮาก็ซอยกัน อ่าพอฉันเฮ็ดซอยปึ๊บอยู่ก็เอาเอาเงินให้จั่งซี้มันเหมือนฉันเป็นลูกจ้าง มันเหมือนอยู่บ่ได้คิดว่าฉันเป็นคนฮัก ที่บนว่าให้เราเราก็เลยว่าฉันบ่ได้คิดแบบนั้น อยู่ซอยฉันฉันก็อยากให้อยู่เพราะว่า อยู่ต้องใช้เงิน อืม ก็รู้อยู่ว่าใช้เงินเราก็ให้อยู่แล้วนั่นนะเราก็ให้โอนเข้าให้อยู่แล้วนั่นนะทุกคน บัดนี้บางคนก็มาเปรียบเทียบว่า ให้ผัวข่อยซื้อฮอดบ้านฮอดรถฮอดหยังให้อันนั้นมันคนละประเด็น มันคนละประเด็น อันนี้ยายบุญเราก็ซื้อให้คือกันอืม อันยายบุญมาถามนี่ว่าความรู้สึกหมู่เจ้าเป็นจั่งใด ท่านเด้เดี๋ยวนี้อันกระจอกกระแจกได้อันเฮาเฮ็ดหยังล่ะให้ค่าตอบแทนเฮาเป็นเงินน่ะคือจั่งลูกจ้างเนี่ย เออบางคนก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกยายอย่าคิดมาก คนที่เขารักเราเขามีอะไรเขาก็อยากตอบแทนเขาก็อยากให้เรา คือบางคนก็บางเม่นก็ คือแบบเม่นมาให้เฮาสำบายใจนะเออให้เฮาสำบายใจ แต่บางคนผัดบ่แม่นยกประเด็นว่าผัวข่อยก็ให้ซื้อฮอดบ้านซื้อฮอดรถ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้พุ่นอันนั้นมันคนละอย่างมันคนละอย่างความความรู้สึกมันคนละอย่างตรงนั้น เออ ถ้าเขาถ้าแบบว่า เขามีโอกาสจะ support เฮาตรงนั้น เป็นวันสำคัญหรือ เขาคิดอยากให้ มีโอกาสที่จะให้แบบนั้นตอบแทนโดยความฮักเขาให้แบบนั้น อันนั้นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งจังยายบลพ่อใหญ่เราก็เราก็ฮู้ว่ายายบลผ่อนนาซื้อที่ซื้อหยังอยู่เราก็อยากให้ยายบลแบบเบิดภาระตรงนั้นแล้วก็ไปโปะให้เอาไปซอยมันเท่าใดฉันสิออกให้โน่นนี่นั่นก็คือเคลียร์กันก็จนแล้วอันบ่แล้วก็เอาไปเฮ็ดให้อันนั้นก็เป็นประเด็น อีกต่างหากอันนั้นทุกคน อันละ บาดนี้อันอันที่ยายบลถามนี่คือความรู้สึกมันหน่อยๆนึงดอกหน่อยๆนึงดอกเรื่องหน่อยๆนึงแต่ว่าความรู้สึกมันมันไปแบบยาวนะมันไปแบบยาว โอ้ยยายบลตื่นมาขี้ตาบ่ล้างหน้าบ่ล้างก็มาแหกขี้ตาเจ็บตาเด้พี่น้อง เจ็บตา เจ็บตาบ้านในล้างหน้าล้างตาตื่นขึ้นมาก็เอากาแฟล้างหน้า ก็เอากล้องมาถ่ายเจ้าของโลดจักอันใดเป็นอันใดบุ อืม มันนี่ก็มีของคุณคุณจารุณีบ่เหรอ ของคุณจารุณีนี่เม่นหลายเม่น เม่นหลายเม่นแล้วสีสอดแทรกไปในเรื่อง ในแล้วสีสอดแทรกไปในเรื่องว่า เอาไปเถอะ เขาให้แล้วก็เอาไป เพราะว่าเรายังอยู่ในไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกกฎหมายแล้วก็บอกยาวไปอีก อืม เฮาบ่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกกฎหมายกับ เยบนก็จะตีความหมายจะจะตีความหมายแล้วว่าตอนเนี้ย เราเป็นเหมือนเมียเช่าเฮาเป็นแค่คู่ฮัก เฮาบ่ได้มีหยังมั่นคงถาวร ในเมื่อเขาให้เฮาก็ฟ้าวกอบโกยกอบกำอีหยังเนี่ยเราเราเราความหมายเราจะเป็นแบบนี้นะที่ที่ที่เยบนตีความหมายนะ เราสิบอกว่า เรายังอยู่ในสถานเราตราบใดที่เรายังไม่ได้อยู่ในสสถานะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกกฎหมายก็แสดงว่า ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้เป็นเมียที่ถูกต้อง เป็นแค่เมียเซาเป็นแค่โน่นนี่นั่นอ่ะในเมื่อเขาให้เรามีโอกาสก็เอาก็กอบโกยรีบเอาไป เออ ถ้าเยบงก็เลยว่าเยบงก็เลยตอบไปว่าเออก็ดีนะแต่ถ้า เป็นเมียอยู่ในสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นเมียที่จดทะเบียนสมรสแล้วเขาไม่ให้ข่อยว่าข่อยอยู่ในสถานะนี่ดีกว่าก็เลยว่าสิ <laughs> ก็เลยแบบตอบแบบขำๆนะนะทุกคนก็บ่ได้ซีเรียสอีหยังมากมาย แต่มันก็บ่แม่นแบบนั้นนะคะบางคนบางคนนี่ แม่นสิเมียแต่งหรือเมียบ่แต่ง เขาบ่สะดวกที่สิแต่งแต่เขาสะดวกที่จะอยู่กันแบบนี้แต่เขา support ดี เฮาก็อยู่ไปเถอะแม่นบ่ทุกคนว่าเฮาก็พอใจตรงนั้นไปเถอะคนเฮาชีวิตบ่ได้ยืนยาวมากมายก่ายกองนะคะทุกมื้อนี่เนาะบางคน เขาจดทะเบียนไปแล้ว เขาเอาไปเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนแต่งกันอย่างดิบอย่างดีแล้วไปอยู่กับเขา ไม่ได้อะไรนะ บ่ได้หยังเลย อยากกินหยังก็ฮอดบ่ได้กิน ไม่ต้องอะไรมากมายคนที่ยายบลรู้จัก คนใกล้ตัวยายบลอีกด้วย ยายบลสิบอกสู่ฟังคลิปหลังว่าตอนนี้คือตกอยู่ในสถานะที่ ลำบากมาก เป็นเมียแต่ง ทุกคนก็ห้าม ทุกคนก็ห้ามว่าบ่ต้องไปแต่งเด้ออยู่กันไปก่อน เอออยู่กันไปก่อนมั่นใจแล้วจังแต่งถ้าแต่งแล้ว ถ้าเกิดว่ามันบ่ดี เฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิหย่าได้นอกจากไปฟ้องหย่า สิไปเอาผัวใหม่เจอคนที่ดีกว่ารวยกว่าเขาสิมา support เฮาก็บ่มีโอกาสสิเอาได้ อืมเอาเขาก็สิฟ้องเอาติล่ะเออก็พากันให้คำปรึกษาแกแต่แกก็บ่ฟัง อืมเดี๋ยวยายบลสิเว้าสู่ฟังเรื่องนี้เว้าบ่จบเด้อพี่น้องยายบลนี่แฮ่งเป็นคนที่ เป็นคนที่คิดคิดหลายแล้วก็คิดแนวใดก็อยากมาเว้าสู่ฟังแล้วก็จะมีจะมีคอมเมนต์ที่ อ่าแตกต่างกันออกไป มาแสดงความคิดเห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่ในโซเชียลเฮาเป็นยูทูบเบอร์เฮามีหยังเฮาก็มาเว้า แต่ยายบลก็รับฟังนะคะทุกคน รับฟัง เม่นเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำโอเคได้แต่อย่าเม่นเข้ามาแบบแซะ ยายบลรู้นะ ยายบลบ่ได้โง่เด้ทุกบ่ได้โง่ปานนั้นเด้ทุกคนบ่ได้โง่แบบว่า ตีความหมายของแต่ละเม้นไม่ออกนะคุณอย่าคิดว่าคุณอย่าคิดว่าคุณเม้นมาน่ะ เออ มันเป็น มันเป็นความหวังดีหรือแนะนำนะไม่ใช่นะบางบางเม้นเนี่ยเขามาแบบเหน็บแนมด้วยนะ แสดงความคิดเห็นแต่ซ่อนเร้นด้วย จุดประสงค์ที่ไม่ดีนะซ่อนเล่นนะเออยายบลรู้นะยายบลนี่ ผมสองสีแล้วนะอืมผุนพ่อใหญ่ออกไปแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ไปแล้ว จอดเบิ่งตู้จดหมาย ลงมาเบิ่งตู้จดหมาย เนี่ย บางคนก็เม่นมาก็เหน็บแนมพร้อม อืมแสะพร้อม แบบว่าหวังดีประสงค์ร้ายยายบลก็อ่านอ่านไปทุกเม่นแหละอ่านแล้วก็ตีความหมายได้ทุกเม่นนะคะเพียงแต่ว่าเฮาจะ เอามาใส่ใจหรือบ่ใส่ใจแค่นั้นแต่ก็สร้างเถาะมันก็มันก็เฮ็ดให้เฮาฮู้ว่า เม่นนี่ บุคคลนี้ซื่อนี่ไม่มีความจริงใจ จุดประสงค์ก็คือเม้นเข้ามาเพื่ออยากจะ แซะ อืม หวังดีประสงค์ร้าย เนาะเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคลิปนี้มันยาวแล้วเดี๋ยวเยบน กินกาแฟกาแฟเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วเขาจึงคุยกันอีกนะคะยายบลจะ มีอะไรก็จะเล่าสู่ฟัง นะคะทุกคนอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อ อามบางบางคลิปบางอันก็จะมีสาระแน่บางอันก็จะบ่มีสาระนะคะมันก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ดอกบางคนก็ เออเรื่องเงินเรื่องทองเว้ามาก็มีคน เหน็บแนมเข้ามาหลายมีคน เม่นเข้ามาหลายแต่มันกับ ไปคนละ ความคิดเห็นนั่นแหละทุกคนมันก็จะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายบลกินกาแฟมันแล้วก่อน